รถแข่งเนี่ยแน่นอนเราก็คงไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะให้มันแบบเอามาวิ่งเรื่อยๆเฉยๆใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราก็เอามาเล่นรอบสนุกสนานเวลาเครื่องยนต์ร้อนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคำนึงในการที่เลือกใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยก็คือเรื่องของความหนืดนั่นเอง มีคนถามผมนะครับเรื่องของการใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับจริงๆน้ำมันหล่อลื่นเนี่ย ที่ใช้กับรถ Evo ที่เครื่องยนต์ที่มีเทอร์โบ แรงๆแบบนี้รอบจัดๆแบบนี้นะครับให้ใช้ตัวนี้เลยครับ 5W40 ครับเอาอยู่ฮะ 5W40 เรานะครับชื่อว่า Go C3 540 นะครับตัวนี้เนี่ยเราใช้ในสนามแข่งใช้ test นะครับความหนืดกำลังดีแล้วก็รอบต้นดีนะครับรอบปลายก็ยังเอาอยู่นะครับรถแข่งเนี่ยแน่นอนเราก็คงไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะให้มันแบบเอามาวิ่งเรื่อยๆเฉยๆใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราก็เอามาเล่นรอบสนุกสนานเวลาเครื่องยนต์ร้อนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคำนึงในการที่เลือกใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยก็คือเรื่องของความหนืดนั่นเอง นะฮะยิ่งค่าความหนืดสูงเนี่ยโอกาสที่น้ำมันจะเหลวเวลาที่เครื่องยนต์ร้อนๆเนี่ยก็จะมีน้อยกว่าดังนั้นเนี่ยการระบายความร้อนก็ยังคงสามารถทำได้อยู่แล้วก็เรื่องของการปกป้องเครื่องยนต์ไม่ให้เครื่องยนต์น็อกก็ยังสามารถทำได้อยู่ไม่ให้ชาร์ปละลายนะครับอย่าง S-Oil เนี่ยเราก็มีนำเข้ามานะครับในส่วนของเบอร์ที่เป็นเบอร์ 5W40 อันนี้สามารถปกป้องเครื่องยนต์ที่เป็นอย่างกลุ่มอย่างเงี้ยครับ Evo อย่างเงี้ยก็เอาอยู่นะครับแล้วก็รถที่วิ่งลงในสนามแข่งที่วิ่งใน circuit ไม่มีเทอร์โบก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับสำหรับข้อมูลดีๆติดตามที่ S-Oil Thailand ของเราครับ